เอาจริงเหรอ
เออ
นะ
คุณโบไหม
ขอทำตัวคนดูนะ
ได้เลยนะน้องนั่งดีๆนะ
เกรงอ่ะเธอ ตื่นเต้นอ่ะ
เอาท่อนไหนดีอ่ะ
ครั้งแรกที่ร้องให้ เจ้าของเพลงฟังนะเนี่ย
ดูสิคะสดมากเลยตกลง
เดี๋ยวขอประชุมก่อนสัก15 นาที วางแผนการร้องนิดนึงนะครับ รู้สึกว่าจะทำให้นิวถึงกับไมเกรนขึ้นนะครับ
เอา มา
เพราะฉันมันโง่เองที่ไปรักเธอ โง่เองที่ยังฝังใจ ไม่เคยทำใจ จำอะไรที่ควรจะลืมเพราะฉันลืมยากเองจะไปโทษใคร ยากเองที่จะรักใคร เลยต้องเดียวดายหลับตาไม่ลงอย่างนี้ เพราะเป็นคนแบบนี้ นิสัยไม่ดีแบบนี้ ถึงรักใคร ไม่ได้ เลย
โอ้โห สุดยอด
มีแกว่งมีแกว่ง
เพราะว่าเจ้าของเพลงไม่ฟังอ่ะ
อะไรเงี้ยแบบฟังก่อน อะไรไม่รู้เข้าสิงน้องค่ะ